สวัสดีค่ะหมีนะคะ อันนี้ช่องใหม่แล้วนะ
แซมเปิล
น
เป็นของขวัญชิ้นสุดี่ท้ายที่พ่อผมทิ้งไว้ให้ครับ
นะ Nongmhee MZ
พ่อเธอทิ้งไว้ให้
นี่นะ Nongmhee MZ
และอนาคตกับความฝันของฉันต่างหาก
นะคะอันนี้คลิปแรกนะ
เพราะการรับฟัง
ก็จะชื่อคลิปว่าช่องใหม่นะคะ
20 ปีที่ Prudential
นี่ติดตามเยอะๆนะ
และเข้าใจคุณเสมอ
ช่องเก่าเราจะลบแล้วนะครับ
ตีแผ่ทุกเรื่องจริงทุกเรื่องราวให้สังคมได้รับรู้
ติดตามเยอะๆด้วย นี่นะ
ในเรื่องจริงผ่านจออีกสักครู่โปรดทราบชมค่ะ
Nongmhee MZ โทษทีนะคะ วันนี้เสียงต้องเบาหน่อย เพราะว่า คือ ต้องเสียงเบาอ่ะ มันจำเป็น โทษทีด้วยนะคะ นี่นะ Nongmhee MZ ติดตามเยอะๆด้วย โอเคนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย ไปแล้ว